เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามามากมายจากทางหลักและทางเสริม คนทำงานค้าขาย ทำธุรกิจบอกได้เลยว่าปังมากๆ เรื่องของการงานถือว่าการงานของคุณดีมาก การสำเร็จตามที่คุณปรารถนาเอาไว้ คุณควรจะทำงานให้มาก เพื่อที่จะเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่และคนรักช่วงนี้จะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันบ้างแต่ลึกๆก็ยังรักกันดีอยู่ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาใกล้ชิด ซึ่งจะเป็นการคุยแบบเงียบๆและไม่เปิดเผยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงเศรษฐีมาเยือน ช่วงนี้คุณจะหาเงินเก่งมาก รายได้เข้ามาอย่างมหาศาล หากจะจัดการเงินดีๆ ทุกอย่างก็สามารถรวยได้ เรื่องของการงาน การงานของคุณปลดล็อกความสำเร็จ ต่อจากนี้งานของคุณ คนเกิดวันจันทร์จะก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการอดทนและรอคอยอย่างมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ค่อยบอกรักกัน แต่ดูจากการกระทำแล้วรู้ว่ารักกันมาก ส่วนคนโสดมีโอกาสได้ศึกษาดูใจกับใครบางคนแบบเงียบๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทาง อีกไม่นานก็จะมีโชคลาภเข้ามาให้ชื่นใจอีกด้วย ของการงานดวงการงานของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นจะทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย ช่วงจังหวะของคุณดวงดีจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการงานในไม่ช้า ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความสับสนภายใน ความสัมพันธ์นั้นยากที่จะอธิบายส่วนคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยแต่เข้ามาแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านออกไป สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ ได้มาจากความขยันหมั่นเพียรล้วนๆ เรื่องของการงานในช่วงนี้ดวงการงานของคุณดีมาก ความสำเร็จมาก แต่ก็เหนื่อยมากเช่นเดียวกัน เพราะหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบหนักมากๆแม้จะปวดหัวบ้างแต่ผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักมั่นคงดี เพราะทั้งสองคนยังรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนดีๆ หากลองเปิดใจสักครั้ง คุณจะได้พบรักที่คุณตามหาอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดีแบบจัดหนักจัดเต็มเนื่องจากช่วงนี้งานดีเลยส่งผลให้เงินของคุณดีตามไปด้วย เรื่องของการงานมีเกณฑ์รับข่าวดีในเรื่องของการงาน สิ่งที่คุณเคยพยายามทำมานานตอนนี้ถึงคราวที่จะประสบความสำเร็จแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบเพื่อนไปก่อน และค่อยๆขยับสถานะในวันข้างหน้า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินหากกังวลเรื่องการงานบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวล เพราะมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย แถมยังมีโอกาสได้ลาภอีกในไม่ช้าไม่นานนี้ด้วย เรื่องของการงานความก้าวหน้าเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ แม้ว่าจะเหนื่อยมากแค่ไหนก็คุ้มค่า รับรองว่าพอคุณเห็นความสำเร็จแล้ว ความเหนื่อยก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ หากยอมยอมกันบ้างก็จะทำให้รักกันยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดใจของคุณตอนนี้ตั้งมั่นอยู่กับการทำงานมากกว่าจะคิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินปังสุดๆ มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ทั้งงานหลักและงานเสริมปัญหาต่างๆก็กำลังจะคลี่คลายไปในไม่ช้า เรื่องของการงานอยากบอกให้โลกรู้ว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบมากๆ แต่ช้าก่อน เพราะผลลัพธ์นั้นออกมาดีมาก หน้าที่การงานของคุณขึ้นตามลำดับแบบไม่หยุดยั้งเบรกความปังไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักดีมาก ยังคงคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ คนโสดความรักจะค่อยๆก่อเกิดในใจเริ่มต้นทีละนิดทีละนิด ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ